อืมชาชาเร็วอ่ะ เมื่อกี้น่าจะอยู่ที่เดิม ประตูไม่ มี Kacha ไม่หันเลยไม่เห็น พี่ชา Kacha เปิด Kacha ดึงประตู ไม่เปิด นี่ไงพี่เอจริงว่า เออที่แม่บอกจริง ไม่เป็นไรวะข้างหลังก็ได้ ไอ